สวดคาถาประจำวันเกิดพร้อมแผ่เมตตาวันศุกร์กำลังวัน21นมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วาโทโนะมะมะวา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  วาโทโนอามะมะวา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  วาโทโนอามะมะวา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  วาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวาข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ภัยสาร ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมในเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทิน